ใช่ใช่
ว่าตรงนี้ต่างนะ
สวัสดีครับ
เอางานลูกค้าก่อนนะ
ช่องวันรีบกว่ากูอีกอีดอกมองกลางอย่างเดียวนะอย่ามองพี่นะแต่ช่องวันไม่ได้
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างกับการเป็น brand ambassador ครั้งนี้
ครับก็ดีใจครับที่ทาง Cat Enjoy เลือกผมให้มาเป็นแบบ Brand Ambassador ของทางแบรนด์ครับก็มันเกิดจากการที่เขาได้เห็นว่าเราแบบเลี้ยงแมวยังไงเราเคยให้สัมภาษณ์แล้วก็เคยถ่ายคลิปวิดีโอลงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็จริงๆเป็นคนที่เลี้ยงแมวอยู่แล้วด้วยค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันก็คงเป็นอะไรที่แบบ match กันพอดีแล้วก็เราเห็นว่าเขาติดต่อมา แล้วก็เห็นเป็นของทางเบทาโกรแล้วก็ได้พูดคุยกับทางเจ้าของแบรนด์ก็คือเขาค่อนข้างที่จะแบบพัฒนาสูตรมาเพื่อแบบคนที่รักแมวจริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึงที่รู้สึกว่าถ้าเราได้เป็น brand ambassador ก็เป็นอะไรที่มันดีทั้งกับเราทั้งกับแฟนคลับเรา แล้วก็สำหรับคนที่รักแมวก็เลย การที่ได้เป็น brand ambassador มันก็เหมือนกับอันนี้ก็ได้มาบอกส่งต่อสิ่งดีๆสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับผมหรือว่าคนที่รู้จักผม เพราะว่าสิ่งที่ผมเลือกแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เป็นของที่แบบเรามั่นใจอยู่แล้วมันก็เป็นของดี แล้วก็ Cat Enjoy มั่นใจแน่นอน
อย่างวันนี้เป็นอีเวนต์เปิดตัวด้วย moment บนเวทีเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมต่าง
โหสนุกมากก็ตอนแรกเห็นตั้งแต่แบบว่าแฟนๆ เริ่มไปซื้อแบบ Cat Enjoy กันแล้วไปซื้อกันมาเยอะมากไปซื้อกันเป็นกระสอบเลยเรายังสงสัยเลยว่าไปไหนบางคนเขาก็เอาไปให้แมวที่บ้านกินแล้วก็ไปให้แบบบริจาคอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันวันนี้ทุกคนก็โอ้โหบรรยากาศเฮฮาไม่น่าเชื่อวันนี้ก็คือพาทุกคนเต้นแอโรบิกที่สามย่านมิตรทาวน์ เออผมก็แบบเออ Amazing เหมือนกันแต่ว่าทุกคนกล้าผมก็กล้า
ๆเป็นไงบ้างกับของที่แต่ละคนได้ไป standee
อุ้ยผมว่าคุ้มนะ วันนี้คือทุกคนมาได้ standee กลับไปคนละหนึ่งตัวคือตัวเท่าผมเลยอ่ะสูงแบบ180อ่ะแล้วก็แบบว่าได้ทอสไปด้วยเขาก็ได้แบบตุ๊กตาเสียงผมไปด้วยอะไรอย่างนี้น่ารักน่ารัก
ในเสียงมันพูดว่าอะไรนะ
เออ ผมจำไม่ได้แต่น่าจะเป็นแบบว่า อะไรครับมันมีครับอุ้มมุหน่อยอะไรประมาณนี้เออเราเป็นแมวตุ๊กตาแมวเราก็เลยเล่นเป็นแมวครับ
อย่าง standee พอเขาได้ไปอยากเขาดูแลยังไงบ้าง
เอาไปจับแต่งตัวได้เลยครับใครอยากเอาไปทำอะไรทำเลยแต่ว่าแน่ถ้าขอหวยน่าจะไม่ได้
เอาน้ำดงน้ำแดงวางได้ไหม
<laughs> มันจะดูน่ากลัวไปมันดูศักดิ์สิทธิ์ไปผมยังอยู่ตรงนี้
5 7 4,000
ผมว่าน้ำแดงเดี๋ยวเอาไว้ก่อนอีกสักพักนึงแล้วกันครับ
แต่ด้วยความที่เราเป็นทาสแมวเรารู้สึกยังไงบ้างกับการดูแลน้องต้องเลือกสรรยังไงผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับน้อง
อุ้ยแมวอ่ะพอเรารักแล้วอ่ะคือเขาป่วยมา มันน่าเสียใจมากเลยนะ เพราะว่าแมวเราอ่ะเคยป่วยแล้วเป็นแบบ เราเห็นเขาป่วยแล้วมันรู้สึกแบบ เศร้าอ่ะ คือการที่เราเริ่มดูแลให้น้องแข็งแรงอ่ะอย่างน้อยการที่มันแข็งแรงมันก็จะป่วยยาก แล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ดูแลแมวคนที่เลี้ยงแมวทุกคนน่ะไม่อยากให้แมวตัวเองป่วยหรอกผมว่ามันเริ่มง่ายๆด้วยแบบว่าการสร้างภูมิคุ้มกันจริงๆมันเรื่องยิ่งเรื่องของแมวใครเลี้ยงจะรู้เลยพวกลำไส้พวกระบบทางเดินอาหารอะไรพวกนี้มันสำคัญกับแมวมาก
แสดงว่าต้องเลือกอาหารให้เหมาะกับแมว
ใช่ครับ คือจะบอกว่าจริงๆ Cat Enjoy คือไม่ได้แค่แบบมาขายอย่างเดียวคือของเขาดีจริงๆ ไม่งั้นไม่กล้าทำแบบอะไรขนาดนี้ แล้วก็เขามีนักโภชนาการที่แบบว่ามาเพื่อพัฒนาสูตรเพื่อน้องแมวโดยเฉพาะอะไร
อ๋อ
พอได้ชิมแล้ว
เราได้ชิมแล้ว
ผม เราได้ชิม
ไม่น้องค่ะน้อง
ยัง
น้องเรา
ไม่ได้เราชิม
อ๋อจริงๆอะผมไม่อยากชอบกินอาหารหมากับอาหารแมวนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆแต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบทานปลา
อ๋อ
รสนี้ก็เลยรสนี้เขาเป็นปลาแซลมอน
แล้วปกติเราชอบรสอะไร
อ่า
ถ้าไม่ใช่
ถ้าเป็นมันก็จะเป็นรสไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาแปลกๆผมมากินอาหารหมาอาหารแมว
มาถึงน้อง
เอาเหรอ
อะชอบรส
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้เราบอกเราก็ชอบกินเหมือนกันแต่เราแค่ไม่ชอบรสปลาแต่ว่าน้องชอบรสปลา
อะไร
น้องชอบรสปลาแซลมอนแต่ว่าน้อง enjoy มากน้อง enjoy มากอะไรที่เป็นของ Cat Enjoy น้อง enjoy หมดเลย
เออ
จริงแมวไม่เลือกแมวเขากินของเขาอยู่แล้วเขามาตอมๆแต่วัน
เออเราเป็นทาสแมวขนาดไหนข้างขนาดไหน
ผมมันไม่ได้ทาสหรอกแต่ผมเลี้ยงน้องแบบเลี้ยงเหมือนคนร่วมห้อง
ร่วมชีวิต
คนร่วมโลก
เออ
คือพอเราเลี้ยงแบบนั้นอ่ะมันวิธีการฮิวใจของแมวกับหมามันต่างกันเนาะคนที่แบบอยากให้แมวเข้ามายุ่งเงียบแมวเขาจะรำคาญ
เขาจะมีเชิง
แต่ของผมมันเป็น feel แบบว่าถ้าผมไม่ค่อยไปยุ่งกับเขาเขาจะเข้ามาเองแล้วมันเป็นงานตลอดบวกกับการทำงานของเราด้วยที่แบบนานๆนานๆทีออก
อ๋อ
ที่มันจะมีวันหยุดอะซึ่งมันน้อยมากเพราะฉะนั้นนะเขาจะเจอเราอะค่อนข้างเนาะเขาจะเจอกันเองพอเราเขาเจอเราเขาก็คิดถึงเราก็รู้สึกว่ามัน balance กันแล้วพอดีกันแล้ว
ความผูกพันมันมีผลไหมเลย
โอ้มีผล กับแมวเนี่ยมัน อย่างโน่กับนิวเยียจนมีลูกจนมันแบบมีหลานนะคือเรารักก็แบบมันมีความสุขนะเป็นอีกหนึ่งความสุขในชีวิตเรา
อืม นานๆเจอทีเขาจำหน้าเราได้มั้ย
จำได้จำได้จำได้นิวเยียจำได้แม่นเลยเพราะว่าวิธีการ approach ของคนมันไม่เหมือนกันเขาจะจำได้ว่าคนนี้แบบนี้คนนี้แบบนี้นอกจากว่าเขาแกล้งจำไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งงอนงอน
จริงเหรอมันมีวิธียังไงอ่ะ
ผมว่าเขาแกล้งคือแบบบางทีเขางอนแมวมันงอนด้วยนะแบบเราไปจับแมวตัวอื่นมากลับเข้ามาอะไรแบบนี้
อยากให้เราง้ออย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะอยากให้เรารู้นะว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ส่วนแล้วมันอ้อนยังไงบ้างสำหรับของเราเลย
อุ้ยแมวผมเหรอแมวผมแต่ละตัวก็มี character การอ้อนไม่เหมือนกันของผมเนี่ยไลก้าจะเป็นตัวที่อ้อนแบบ อ้อนอ้อนอ้อนที่สุดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผมไลก้าคือเขาจะอ้อนแบบ เรียกก็มาเรียกคือมาแล้วก็ไถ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 นิวเยียจะให้เกา
อ่า
นิวเยียจะเป็นตัวเมียจะให้เกาส่วนไอหมีจะไม่ค่อยอะไรมากมายจะอยู่ข้างๆ
ยืนเชิงอย่างเดียว
แต่อย่ามาจับอย่ามายุ่งเยอะแต่เขาจะชอบอยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆเรา
แต่เขาบอกว่าแมวมักจะเหมือนเจ้าของเหมือนเรามาเพราะที่เรามาก็เหมือนอู๋เลยนะที่อ้อน
จริงเหรอ
เหมือนไหม
เป็นตัวของตัวเอง
อุ๊ยแต่ว่าถ้าเป็นของผมมันจะอ้อนกว่านี้อีกนะ
อ่
อืม
แมวผมอะแมวผมไม่ได้เอาแมวมาเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเอาแมวมาออกงาน
า
เออเอาวันนี้ได้มาเป็น ambassador แล้วอยากส่งต่อยังไงให้กับคนรักแมวแล้วก็แฟนของเรา
ก็อีกรอบหนึ่งละกันเพราะว่าCat Enjoy ครับทุกคนเป็นสูตรที่พัฒนามาแบบว่ามีระบบสร้างภูมิคุ้มกันน่ะทั้ง 3 อย่างเลยนะครับนะลำไส้ขนสวยผิวแข็งแรงอะไรแบบนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน สิ่งที่ดีอะมันเหมือนเวลาเราเลือกกินอาหาร ถ้าเราเลือกกินอาหารได้ก็คงอยากกินอาหารดีๆเนาะแต่ว่าน้องแมวเขาเลือกไม่ได้มาอยู่ที่เจ้าของ เพราะฉะนั้นใครที่แบบเลี้ยงแมว Cat Enjoy เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทางเบทาโกรก็คือมอบให้กับลูกค้าทุกท่านเราก็มั่นใจได้เลยว่าของดีแน่นอนแมวแข็งแรง ทุกคนมีจิตใจที่ร่าเริงอย่าลืมซื้อ Cat Enjoy ครับ
เป็นไงบ้างซีรีส์ในเรื่องเราเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมดูร้อนทุกร้อนร้อนทุก EP เลย
เมื่อวานดู EP 6 โอ้โห
เออ
เอออากาศมันร้อนทุก
แบบ
EP เลยเนอะ
เมื่อวาน EP 6 ไม่ไหวมากก็คือเขาบอกมาเลยว่าเกมรักลวงใช่ไหม
เออ
เกมอ่ะ1ถึง EP 4 1 ถึง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
EP 5 รัก EP 6 ครึ่งเดียว
อ่า
ที่เหลือลวงหมดเลย
ลวงแต่
ลวง
ใช่
เต็มใจให้โดน
ยังไงคะ
ต้องดู
หลอกเป็นยังไง
แต่คือแบบเขาร้องไห้กันใหญ่เลยคือมันสะใจเหมือนกันนะเราดูแล้วเรายังแบบเรายังหน่วงเรายังรู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เออ
ต้องยอมใจทีมเขียนบทช่องวันจริงๆอ่ะคือแบบสุดยอดความช่องวันมาก
เป็นไงบ้าง feedback ออกมา6 EP
EP โอ feedback ดีคือ ในเรื่องของบทนะในเรื่องของบทกับเรื่องของแบบพอเรารู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงพอเรา deliver สิ่งนั้นไม่ได้ตัดองค์ประกอบอื่นๆออกนะเราเอาแค่แบบกับตัวเราอะกับสิ่งที่มันควบคุมได้ผมกับน้องออฟโรดเนี้ยประสบความสำเร็จมากแม้แต่กระทั่งเราได้ดูซีนที่แบบพี่ป๋อกับพี่ตรงเนี่ยก็คือแบบโอ้โห ดีใจที่อยู่โปรเจกต์เดียว
อย่างเมื่อคืนได้เห็น react คนดูเป็นไง
ฉากไหน
ซีน
react ซีนไหนรีซีนไหน
เรียกซีนไหน ก็ EP 6ไงซีนไหน
เออ
สะใจนะแบบ เรารู้สึกว่าเราทำถึงในทุกๆส่วน
อ่า
ไม่ใช่แค่แบบฉาก NC อย่างเดียว
เออ
คือถ้ากรี๊ดฉาก NC อย่างเดียวแล้วไม่ทางอื่นเราก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกันแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาก็สนใจเรื่องอื่นด้วยด้านการแสดงทุกคนอินไปด้วยทุกคนรู้สึกหน่วงไปด้วย เราเลยรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงเราว่าเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยที่เอาแค่นี้เราไม่ต้องวัดอะไรอื่นมันแค่แบบ เฮ้ยน่าสงสารว่ะคือคนมันเริ่มมาพูดแล้วว่าสงสารทันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่ามัน ก็ดีใจใจฟูครับ
ใน6 EP ที่ดูมาอู๋ชอบตอนไหนที่เรารักมากที่สุด ซีนไหน
จริงๆเริ่มชอบ turning point ของ EP 6 เพราะว่าทันจะเริ่มมี conflict แล้วตอนแรกทันจะมาแบบลอยๆลอยๆนิดนึงแบบเอ๊ะมันยังไม่หนักแน่นมากเรื่องของแบบแต่นี้เขาเริ่มแบบว่าเริ่มมีเรื่องความรักเริ่มเรื่องของ
เริ่มจะมีหลักแหล่งแล้ว
ความรักกับความถูกต้องความถูกต้องมันเริ่มเข้ามาเกี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นมันจะได้เห็นมิติและวิธีคิดแบบทันและรอบนี้มันไม่ได้แค่แบบว่ามีแต่ความถูกต้องมันมีความรักเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นมันเกิดความคิดที่มันมีกระบวนการคิดแบบมนุษย์มากขึ้นเลยผมรู้สึกว่าตั้งแต่ EP 6เป็นต้นไปน่าสนใจครับ
แสดงว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรียกกันหน่วงขึ้นเรื่อยๆ
ครึ่งทางแล้ว
เขาบอกว่า EP 6แฟนคลับทุกคนพูดกันหมดเลยว่าแบบ มันทำลายหัวใจมากมันทำเพราะมันสนุกมากแต่ว่า EP 7 ผมบอกได้เลยว่า 7 8 มันกว่านี้เยอะ
แสดงว่าเตรียม หมอไม่ต้องเตรียมแล้วเตรียมจะช่วยอย่างเดียวเพราะมันจะดิ่งแล้ว
7 8
ผมตอบไม่ได้ คุณเตรียมมือคุณไว้เลย
ทำไมเตรียม
ไม่รู้จะจิกจะโกรธจะเศร้าจะมีความสุขมันมาหมดมันมาหมด
จะทุบ
จะลงที่ใครหมายถึงว่าในอีก4 EP ที่เหลือหมายถึงว่าใครจะต้องเป็นคู่
ตอบยาก
แต่น้องอาร์ต
ตัวละครทุกคนมีความสำคัญหนักมากแบบพี่ป๋อเองทุกคนคือมันกลายเป็นแบบว่าดูแล้วมันแบบ
อ่า
มันอะ
คุยกับน้องแล้วเป็นไงบ้างความประสบความสำเร็จเพราะว่ามันติดกันตลอด
ก็ happy ออฟโรดมีความสุขมากก็คือเขาอะเขาเครียดมาเยอะอยู่กับผมเขาเครียดมาแบบ
อ่า
ด้วยความที่อยู่กับเราทำงานด้านการร้องการเต้นเนาะเขาไม่รู้ว่าเขาจะวัดความประสบความสำเร็จจากอะไรบ้างเพราะว่าเขาเองก็พัฒนาตัวอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งแบบในด้านการแสดงมันเป็นสิ่งที่เขามี passion แล้วเขาไปเรียนเขาไปทำอะไรมาเรารู้สึกว่าในมุมที่เราอยู่ข้างเขามาตลอดเราได้เห็นความพยายามแล้วกับโปรเจกต์นี้มันตอบได้จริงว่าออฟโรดมันการแสดงมันก้าวกระโดดมากในฐานะแบบคนที่แบบเพิ่งมาแสดงได้แบบ3 ปีอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นเขาในแสดงในบทบาทที่เขามันทั้งหนักหน่วงมีหลายมิติแล้วเขาก็ตั้งใจทุ่มเทกับมันมากก็ดีใจที่แบบได้เห็นแบบว่าคนนอกด้อมหรือว่าคนในด้อมเองก็ตามคนอื่นๆแล้วแม้แต่คนในตึกที่ชื่นชมออฟโรดว่าเฮ้ยออฟโรดมี potential ที่จะแสดงได้ เราเองที่อยู่ข้างๆมัน เราอยู่กับคนคนนึงที่เขา curious ตลอดว่าเขาเหมาะกับวงการนี้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่ ออฟโรดเขาจะมั่นใจอะไรขึ้นแล้วก็จะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยปกติเขามีความสุขที่อยู่กับเรา
เอ้ย
ไม่ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
มันยังไงอยู่ๆมันจบกันนี้ได้ไง
มันแชร์กันได้ตรงนี้ก็เลยแบบให้เขาแบบให้เขาได้ relax ตรงนี้ด้วยอะไร
อ่า
เพราะเราก็คือเพราะว่าจริงความสุขที่อยู่กับเราเพราะเรา spoil เขาเขาอยากได้อะไรเราก็ต้องแบบว่าเอารถคนแรกสั่งอยากกินอะไร
ไม่หรอกผมอะจริงๆไม่เป็นแบบนั้นหรอกผม
โอ้เหรอ
ในชีวิตผมแค่อยากให้เขาได้รู้สึกว่าคุณค่ามันสำคัญที่สุดอะเราการที่เราได้ให้เขาได้เห็นคุณค่าในตัวเองวันหนึ่งที่พยายามแล้วสุดท้ายความพยายามนั้นมันออกดอกออกผลนะพี่มันเขามีคุณค่าเราก็มีความสุขนะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วมันถ้าเรามัวแต่ปลอบมัวแต่อะไรเราแสดงว่าเราไม่เชื่อว่าเขาทำได้แต่ผมมันเป็นคนที่เชื่อเขามาตลอดตั้งแต่แรกตั้งแต่รายการ on EP แรกตั้งแต่ Last Icon เขามีแต่คนบอกว่าเฮ้ยร้องเต้นไม่ได้รดน้ำต้นไม้หรอเสียเวลาเปล่าสุดท้ายออฟโรดมายืนข้างๆผมร้องเต้นกับผมผมยังเคยพูดเลยนะมันมีคนพูดกับผมว่าเฮ้ยมึงปลูกต้นไม้ ทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็พูดไปว่าแล้วมึงมายืนข้างๆได้แบบออฟโรดไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ่าก็คืออยากให้เขาภูมิใจว่าเขามาถึงจุดนี้ได้
ตอบยาก ใช่เขาเก่งมากเขาเก่งมากมันไม่ง่าย
อ่ะแล้วเรายังรู้ไหมว่าเขายังภูมิใจนะวันนี้อย่างที่อู๋พูดมาว่าปีนี้คือปีของเขาเขาได้ซึมซับตรงนั้นเราอย่างว่า
ผมว่าเขาซึมซับแล้วตอนนี้เขากำลังดื่มด่ำอย่างมีความสุขเลยผมว่ามันก็ เรื่องผลงานอะเนาะมันคงทำให้เขามีแรงในกำลังใจในการถ่ายงานต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเองไปเรื่อยๆเขามีหลายๆหลายอย่างที่ปลดล็อกในปีนี้
อืมนั่นในภาคของอู๋ล่ะ นะก่อนหน้านี้เราแสดงเรื่องแรกเรากังวลพอเรามาแสดงมาได้หลายเรื่องแล้วนะวันนี้มันโอเคยังหรือว่า
อุ้ยถ้าจริงถ้าถามในมาตรฐานตัวเองนะผมว่ามันยังมีมุมให้พัฒนาอีกเยอะเพราะว่าผมมาก็ค่อนข้างใหม่สำหรับเรื่องนี้ก็ใหม่อย่างเรื่องที่แล้วเนี่ย ต้องขอบคุณพี่หวอวรวิทย์ที่แบบว่าทำให้เราแบบได้มา ได้แสดงบทบาทแบบนั้นได้จริงๆผมก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่ได้หรอกถ้าไม่มีบังเหียนมาคอยคุมอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้เหมือนกันผมว่าสิ่งที่ผมได้ก็คือประสบการณ์นะผมได้เห็นพี่ป๋อ ได้เห็นพี่ตรงๆเนาะเวลาเขาเข้าซีนมันเหมือนแบบเวลา perform อ่ะหุย on stage ขนาดนี้เลยเหรอวะ คือเรารู้แล้วแหละ อย่างเช่นเราเคยเต้นแล้วรู้สึกอยู่แล้วแต่ว่า on stage มันต้องไปอย่างนี้เลยนะ มันกลายเป็นแบบว่าอุ้ยถ้ามีเรื่องหน้าเข้ามามันเราได้เห็นตัวอย่างที่ดีแล้วอะ
ด้วยแนวและ character ด้วยแบบมันเลยทำให้เราแบบเฮ้ยมันต้องพัฒนาตัวเองมันอยากเรียนรู้ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆมันเดี๋ยวมันจะได้ดูบทบาทแตกต่างออกไปด้วยแหละ คือผมเองก็ได้เห็นเขาแสดงในบทบาทที่มันเข้มข้นเนาะเราก็รู้สึกว่าอู้ดีใจที่อยู่ช่องวันนะ เดี๋ยวหวังว่าสักวันคงได้แบบได้ทำอะไรแบบนั้นบ้าง
แต่คู่เราคนก็จิกหมอนแล้วคนก็ไปจิกหมอนคู่ตรงๆเหมือนกัน ว่ามันจะเป็นการสอดไส้หรือเปล่าว่าให้ลุ้นด้วยหรือว่ายังไง
อ่ะคนต้องคิดอีกเหรอครับ
เอ้าเหรอถ้าไปฟ้องมาไหร่ช็อตแล้วนะ
ผม โอ้ผมฟินของผมอยู่อย่างมีความสุข
อ่ะเป็นยังไงบ้างตอนดูเขาเข้าเพราะว่าตรงๆค่อนข้างที่จะเล่นหนังแล้วก็คู่เขาก็แบบ
วนอยู่กี่รอบ
อ่ะไม่ได้คู่เขา
นี่แต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดู reaction EP 6ผมพูดสิ่งหนึ่งกับพี่ตรงๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก
เออ
อ่า
เออ
ผมบอกว่าพี่เราทำงานสมมติว่า ผมบอกกับเขาว่า เฮ้ยการเป็นนักแสดงมันสนุกมากเลยนะ เพราะว่าเราได้เป็นตัวละคร แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่ตรงได้รับรู้มัน break limit ตัวเองอะหมายถึงว่าณวันหนึ่งที่ตัวละครเรามันรักอะไรสักคนหนึ่งอะ
อืม
มันกลายเป็นว่าเราได้รู้สึกแบบนั้นไปด้วยอย่างเช่น
อืม
เฮ้ยในชีวิตเนี้ยเราไม่มีพ่ออะแต่เราไปเล่นตัวละครที่เรารักพ่อมากอะมันทำให้เรา success ตรงนั้นเหมือนกันนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ตรงหรือเปล่าที่มันอาจจะลองได้เรารู้สึกอะไรใหม่ๆ
อ่ะ
ซึ่งผมก็ชอบสังเกตเขาแล้วมันเป็นอะไรใหม่ๆดีอะลองรักดูไหมผมไม่ใจร้า
อ่ะ
<chuckles> ไม่ใช่แหละ
ยไม่ใช่ ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เออ
ผมก็เลยแบบบอกเขาไปคุยว่าแบบเออพี่มันสนุกเหมือนกันนะเพราะในชีวิตจริงอะพี่ไม่มีโอกาสหรอกที่จะได้แบบใกล้ชิดหรือว่ารู้สึกอะไรแบบนี้
อ่า
ซึ่งพอพี่รู้สึกแล้วอะผมก็ชอบถามเขานะว่าเป็นยังไงเขินหรือเปล่า
ไม่งั้นพี่ถามในฐานะคนดูพี่สามารถพายเรือนี้ได้ไหม
โอ้โหติดมอเตอร์
เอ้าทำไม
ผมเนี่ยจุดผมมี
อ่ะพูดมาพูดเสียงในหัวมาโอ้พูดมาเสียงในหัวพี่อยากฟัง
ฮะ ผมมาชอบถ่ายคลิปเขาเล่น
อ่ะยังไงมันเป็นยังไงหลังกอง
แต่ผมไม่กล้าลงจริง
มันยัง
เราจะได้เห็นมาคลิปนั้นหรือจะลงตอนไหน
เออเออมันจะมีโอกาสไหม
ผมเป็นพ่อเรือ
ลงตอนที่เรือมันถึงฝั่งแล้วหรือว่า
ไม่ลงผมขอเก็บแล้วผมดูเดียวผมมีความสุข
ไม่งั้นอธิบายในคลิปโดยที่พี่ไม่ต้องดูคลิปว่ามัน moment มันเป็นยังไง
เอาให้เห็นภาพ
เป็นช่วง break ice breaking
อืม
ของสองคนนั้น
ยังไง
ให้เขาแบบ แล้วลองสนิทกันมากดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไร
อ่า แต่ด้วยความที่เราอยู่เราเป็นคนถ่ายคลิปเราอยากให้สนิทกันใช่ไหม
เราอยากดู ใช้หน้าที่ไม่จริงๆมันไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแค่แบบพี่น้อง
เออแต่สิ่งที่เราเล่ามามันดูมีอะไรหมดแล้วนะ
พี่น้องผมว่าพี่น้อง แต่ความรู้สึกอะตอนรู้สึกมันรู้สึกจริง แต่ตอนนี้พี่น้อง
เอาเหรอ
ผมสัมภาษณ์มาแล้ว
ว่า
พี่ตรงอ่ะเขาเป็นนักแสดงที่เล่นเข้าถึงบทบาท
อ่า
ถ้าแบบทุกคนได้ดูผมเลยแค่ถามพี่ว่า แล้วตอนพี่รู้สึกกับเขาพี่รู้สึกยังไง
กับอิน รู้สึกยังไงอ่ะแล้วตรงตอบว่า
ไปถามเขาเองเลย
เออ
ผมว่านี้ผมอยากฟังเขาตอบไง
อ่ะไม่งั้นคำตอบที่ตรงตอบมาเรา ตัวแทนสาววายเรา
ผมขออนุญาตไม่ชงนะครับให้เขาตอบเอง
ยังไง อ่ะทำสีหน้า คำตอบ
เขาอย่างเงี้ยครับ
ทิ้งตัวอีกเหรอทิ้งตัวบนโซฟาตลอดเวลาเหรอ
บนโซฟาก็โซฟานั่งอยู่ข้างกัน
ก็ใช่ไงเออทิ้งตัวบนโซฟาตลอดเวลาเหรอ
ใช่เขาก็นั่งข้างกันเลยคุณอินเนี่ย
เออแต่คำตอบรับรอง
ก็ผมมีความสุขอ่ะผมมีความสุขเลย
เออ
อ่ะ อ่ะพี่ขออีกเรื่องหนึ่ง feedback
อ่ะเป็นไงอ่ะ
หลังจากที่แบบโดนโฟกัสไป
นิดนึงนิดนึง วันนี้เริ่มหล่อแล้วสมใจแล้ว
เออครบแล้ว
เอ้าผมไม่ได้ไปทำวันนั้นคือวันนั้นผมกิน
ไม่ใช่พรหมายถึงว่าพรมันสำเร็จ
ยังไม่ได้ทา
ไม่
ยัง
ผมพูดนิดนึงวันนั้นคือผมแพ้กุ้ง
อะไรนะ
แพ้กุ้งแพ้อาหารทะเล
กุ้ง
เออ
ไม่จริงไม่ใช่จริงพูดไปเรื่อย
<laughs>
มันก็มีเวลาของมันผมรู้สึกว่า แต่มันก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เห็นแบบ กี่วันเองนะอาทิตย์กว่าป่ะ
แค่ไม่กี่วันเอง
ตอน
เพิ่ง
ที่เราทำ
แรกตอนนั้น 10 วันป่ะ
ไม่กี่วันเองใช่ครับผมก็แบบให้คนได้เห็นไงอะไรอย่างงี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คนทักมาผมจะเริ่มเป็นเอเจนซี่บ้างแล้วพอรู้สึกว่าเออเราทำหน้าที่นั้นได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
มันเป็นอีกอัน another job หลังจากเป็นนักแสดงแล้วมีใครอยากเดี๋ยวผมแนะนำได้เลย
อ่า อ่า
คือต้องบอก
<laughs> แต่วันนั้นที่เราให้สัมภาษณ์หลายคนก็ชมว่าเฉียวดูแบบว่า
ดูลุคใหม่
อุ้ยแต่ผมเข้าใจคือผมเข้าใจคนนะเพราะว่าอย่างบางคนอ่ะเขาไม่ได้ติดตามผมเนาะเขาเห็นหน้าผมแบบโอ้โหหล่อจัดอ่ะกับวันนั้นที่แบบว่าอุ้ย
เออ หวานขึ้นมา
หวานอะไรอย่างงี้เขาก็แบบอุ้ยซึ่งผมเข้าใจได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันผมมานั่งตอบตัวเองได้นะว่าในเมื่อวันนี้ผมมายืนตรงนี้ผมมั่นใจมากเลยนะแบบแต่ก่อนเราจะแบบมุมซ้ายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้แบบมุมขวาก็ได้มันตอบตัวเองได้ว่าเราทำไปทำไมมันก็เลยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
เออ
เออ
ได้แต่ว่าถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้
ดูกระแสมันมีกระแสแบบเอาไปวิจารณ์กันเยอะในโซเชียลอะไรเงี้ยแบบ
อย่างที่
พี่จ้า
ว่าอุ้ยเอาเออ
เอาโพสต์น่ะ
อ๋อ
ที่เราหลีไป
มันก็มีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ถามว่าเราวิตกไหมตอนแรกก็วิตกว่าอุ๊ยมันจะเป็นอย่างนั้นป่าวะแต่สุดท้ายมันก็เขาเรียกว่า
เออ
trust the process
อ่า
แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรผมว่าทุกคนมันฉีดสิวว่ามันยังบวมเลย
อ่
เอ
พี่ถูกป่ะ
า
อ
เออมันกับไอ้แค่นี้มันก็นิดหน่อย
เออ
อะไรพรเหรอครับ
พรหมายถึงว่าพรสำเร็จฤทธิ์ผล
ผมว่าพรประสิทธิโชคแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้
อ่าขอพรมาเหรออ๋อใช่ไงกินน้ำสวดมนต์
ผมว่ามัน มาประสิทธิโชคแล้ว
เออ
เป็น
ตอนนี้
กินน้ำ
ไงพอเราดู
หน้าผมเหมือนเดิมเลยครับ
เออพอวันนี้เราได้ดูส่องกระจกแบบหน้าสดของเราเรารู้สึกยังไง
คุณหน้ายัง
ผมมีความสุขมาก
เออ
ซ้ายขวาไอฮาโลวีนล่าสุดที่ถ่ายไปอ่ะแบบ
เออเออเออ
ไม่ต้องมานั่งเกรงหน้าซ้ายเลยอ่ะพี่เข้าใจไหมแบบไม่ต้องมานั่งแบบแต่ก่อนต้องแบบ
เออ
มุมหล่ออะ
เดี๋ยวนี้คือแบบ
360ได้หมด
ได้เลย
เออ
ใช่แล้วมันจะดีกว่านี้ผมเชื่อ
อ่าแสดงว่าตอนก่อนที่เราตัดสินใจที่จะทำเราได้รู้เลยว่ามันต้องมีคอมเมนต์ในเชิงที่แบบว่าชอบหน้าเขา
ใช่ผมว่านะจริงๆแล้วมันค่อนข้าง individual แล้วก็มันอยู่ที่เราอ่ะสุดท้ายแล้วทำไปเหอะแล้วแต่คนเรามีความสุขเรามั่นใจในตัวเองในทุกๆวันดูแลพัฒนาตัวเองผมว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไงสุดท้ายแล้วถ้าเรารักตัวเองอ่ะเราทำสิ่งเพื่อตัวเองอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
วันนี้เรามีความสุขเราแทบไม่ต้องไปนั่งคิดถึงเรื่องอื่นๆเลยแล้วเดี๋ยวถ้าคุณมั่นใจอะไรก็จะออกมาดีต่อไปเรื่อยๆ
แต่พอทำแล้วหน้ามันหลอกเราก็ต้องมีความคิดว่าลุงนี้ทำตั้งนานแล้ว
บ้าทำอะไรพี่ ผม
สวดมนต์นี้แล้วเหรอบทไหน
ไปขอพร
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ใช
บทไหน่
ในส่วนของออฟโรดก็ออกมาแบบเราออกมาป้องเราอะไรอย่างเงี้ยออกมาแบบทวิตช่วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบรู้สึกยังไงบ้างที่แบบน้องแบบออกตัว แทนเราเลยเพราะว่าคนแบบรุมเราเยอะอ่ะ
ไม่เขารับรู้เขารู้อยู่แล้วแหละว่าผมเป็นคนจริงๆจริงๆผมเป็นคน sensitive
อ่า
เป็นคน sensitive แต่ว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนที่รู้ว่าสมมุติว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงแต่ว่ามันจะยังรู้สึกอยู่อย่างเช่นผมมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมึงทำข้อสอบผิดว่ะ
อ่า
เอ้ย รู้แล้วว่าต้องแก้ไงแต่ว่าใจมันยังรู้สึกว่าเออไปทำผิดจริงๆป่าววะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ
ยังไม่ไป
เขาคงอยากพูดแหละผมว่า เราก็รู้สึก appreciate นะกับสิ่งที่แบบออฟโรดทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอบคุณเขาแล้วก็จริงๆไม่รู้ด้วยว่าน้องจะพิมพ์อย่างนั้นออกไป
ใช่น้องพิมพ์จริงจังกว่าเราอีกเดี๋ยวพิมพ์แบบ
ใช่
คือหนักหลักยิ่งกว่าเราเลยอ่ะ
เขาคงมัน เออ
เข้าใจเขาคงจะแบบเขา sensitive กว่าเรา
ใช่ ใช่เขา sensitive
แล้วพอวันนี้มันหล่อแล้วมีคนมาถามไหมว่าสวดบทไหน
อันนี้เดี๋ยวมีค่าแรกเข้านิดนึง
หลังมา
อ๋อ
หลังไมค์ได้
อ่า
เดี๋ยวติดต่อทางบริษัทได้เลยตู่อ้ารับทรัพย์ครับอันนี้จะเป็นตู่อ้ารับบินนะฮะ
เออ
รับพาบินไปบิณฑบาต
เออ
อ่า
ใช่ครับ
เออธรรมะทำให้เราดูหล่อขึ้น
ธรรมะธรรมโมทำนิดทำหน่อย
ทำนะ
ทำน้อยทำมากได้มากเท่ากันครับ
เออ เออ
เออ
อุ้ยอยากได้สโลแกนขออีกรอบนึงค่ะธรรมะ
โอเค
อะไรครับ
ธรรมโม
เราเป็นคนทำเนาะธรรมะธรรมโมทำนิดทำหน่อยทำน้อยทำมาก ได้หน้าใหม่เลย
เออ
ไม่อันนี้คิดสดเลยป่ะ
คิดสดเมื่อกี้ผมคิดสด
หรอ
เออ
เออได้นะ
ธรรมะธรรมโม นะทำนะทำหน่อยเออ
เออ
ทำนะทำหน่อย
เอาพี่ขออีกเรื่องหนึ่งเหมือนมีรายชื่อว่าจะได้เข้าไปร่วมกิจกรรมต้อนรับ Miss Universe
ใช่ของพี่
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เพชรกระแตเลือกเรา
ที่ของพี่กระแต
อุ้ย
วันที่ 7วันที่เท่าไหร่นะที่ไอคอนน่ะ
เออที่จิ้มเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงบ้าง
ใช่คือ โหพี่กระแตอ่ะคือผมอ่ะตอนแรกแบบ ผมมาฟังเพลงพี่กระแตมานานมากๆตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะเปิดใจสาวแต่คือเคยได้ยินแต่ไม่เคยคิดว่าพี่มันมีครั้งหนึ่งที่ผมแบบ
เออ โอ้โห
Amazing มากตอนที่พี่กระแตไปเป็น mentor ไอ้ไปเต้นโชว์ stage พิเศษของรายการช่วง
อ่ะ
ที่มาครับแล้วก็แบบโหพี่กระแตเขา
เออเออ
perform โหดมากนะเขาไม่ได้เก่งแค่แบบร้องเพลง business เขาก็เก่งเต้นเขาก็เก่ง เราก็เลยแบบ appreciate มากที่แบบได้เขาเลือกเรา มันบวกกับเราเคยเรียนครูสอนเต้นคนแรกของเราคือพี่เท็กซัสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เคยทำให้กับพี่กระแตแล้วก็โอ้โห เออเขาเก่งจริงๆอ่ะแล้วก็ดีใจมากแล้วคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ใหญ่ที่เราจะได้โชว์ศักยภาพเต็มๆก็ขอบคุณพี่กระแตแล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนบอกไปเจอกันเลยที่ไอคอนสยามวันที่7 นะครับก็มันแน่นอนเลยแบบ
อ่า มันเหมือนเราเป็นต้องเป็นเจ้าภาพด้วยต้อนรับกับสาวๆแบบ130กว่าประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราจะเตรียมอะไรไปหรือว่าอยากจะ present อะไรไหมเพื่อให้เขาแบบเอ้ยเนี่ยคือประเทศไทย
ก็จะบอกสาวๆว่าเมืองไทยมันร้อน
ตัวแทน
ก็จะเราร้อนไปให้ดูครับ
อ่าเจอเลย
เจอเลยครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 7 ครับ
เออ
7 เอาใหม่ 5 5 4 3 2 1 วันที่
เอาใหม่ วันเด็ก
6 พฤศจิกายน
เออ
อีกไม่กี่วัน
ที่ไหนนะ
ไอคอนสยาม
ที่เอาใหม่
ฮะ
ไอคอนสยาม ไอคอน
เออไม่บอกวันผิดเขา
วันที่ 6 พฤศจิกายนไอคอนสยาม
ขอแก้วัน
อ่ะเริ่มใหม่อ่ะ
ก็เจอกันที่ไอคอนสยามนะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายน ก็พวกเราเป็นรอบนี้เป็นเจ้าบ้านแล้ว ต้อนรับสาวๆที่จะมาทำการประกวดการแข่งขันกันนะครับ ก็ไปดูกันได้แล้วก็พี่แต่ก็คือเปิดแบบว่าเขาเปิดแบรนด์ของเขาด้วย แล้วผมเชื่อว่าพี่แต่เป็นคนที่เลือกสิ่งดีๆอยู่แล้ว เลือกผมด้วยก็ได้พี่แต่เป็นพรีเซนเตอร์ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะโอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ พี่อู๋มองตรงก่อนมองตรง